ที่ใจมันก็เหมือนไฟ ร้อนร้าว เดี๋ยวจะรักสามเศร้า ไฟ เขา
สวัสดีค่ะ
ไฟสองนะ
สวัสดีค่ะ
เจอบ่อยครังผิดบางไม่อยากมองเมียก็
สวัสดีช่องยายปา เดินทางลงกรุงเทพ ไปด้วยกันนะคะ ชมบรรยากาศ
ประทับใจ
ถนนตอนกลางคืน
ไปบ้านไหนกับพ่อจะหลุดนี่แหละครับหลุดกำลัง
สวยงามมากค่ะ
พ่วงสิเป็นสาวนี่แหละครับหลุดนี่ครับ นะพี่น้องตอนสวรรค์ก็ได้
งามบ่จ้า
ไกลกับไกลใกล้กับไป
ถนนก่อนตอนกลางคืนงามงาม
ยุบ
ไฟแสงสี
เรียนไหน มีแห้งเลย
สวัสดีค่ะ
มา แล้วครับมาแล้วหมอลำมาแล
เดิน้ทางลงกรุงเทพจ้า
ว มาเอาแนวไปไว้มาเอาในไปวาง
ไปนำกันนะจ้าเด้อ พาเบิ่งบรรยากาศถนน
นะ โอเคครับผม
ตอนกลางคืน สวยงามมาก
เดี๋ยวที่ปีหนเนาะพี่น้องเข้าได้พบได้พอกัน คุณครับ ตกเมืองฟ้ามีตะเดียดกับฝนสุกเมืองคนเสียงเอาละกับมัว
สวัสดีค่ะ หนึ่งคนที่เข้ามาสวัสดีนะคะ
บ้านมีฝนฝนตกโซนะบ้านมีพระฝนตกโซในบนส่งไปกับไว้เบาเสียงของเฮ็ดตกตองลักสักการะพุทธบ่อที่สุดเด้อแม่นจิตใจแม่นจิตใจผู้แดงท่านเอาไว้หอมพวกนั้นเด้อมาหอมมาหอม มาหอมผสมเสียงกันต่างฟ้าเจ้าคุณหลับพระคุณเตือนแล้วแต่แม่ทำให้เรารับพ่อไหลความอยากตัวคำไว้ไม่น่าพอจากตามคำไว้ไม่น่าเด้อจากจากเด้อแม่นสามพีสามพีเราฟังลงไปการโมทนา
ถนน บ่ติดปานใดจ้าถนน รถบ่ติดปานใดจ้าพอมาอยู่
นาก็มีใจเธอแต่เสียรับยอดเธอได้ความสู่คนผู้ตั้งต้นกับภาพใจใจดีขอเสียงเจ้าภาพใหญ่ดังๆหน่อย
ดีอยู่สมัยนี้ บ่ใครมีตำรวจลงด่าน <laughs>
ขอเสียงเจ้าภาพดังๆหน่อย
บ่คือสมัย10 ปีขึ้นหลัง <chuckles>
ขอเสียงเจ้าแพบเนี่ยเจ้าแพบ
โอ้
นี่เจ้าภาพมาต้องมีเจ้าแพบ
ขอบคุณค่ะ
เอาละให้สาเรือหูขวาหูตั้งตัวเจ้าภาพใจใจดีโบตาเรือแม่โบตีนั้นโบตีก็เรียนหาเล่นล่อนละโวนซ้อนให้ตามีใจความความรักบางอย่างแดงมาได้พอโซ
ทีก็มันสั่นต้องตั้งสิล่ะมันจั่งค่อยบ่สั่น
ผู้แสงหมอลำไม่มีผู้เสียงหมอลำไม่มีสิ่งของที่มีพันยกมาส่งตั้งยกโบมาตรงตั้งยกโบมาตรงผมตกลงมาได้ตัวทันได้เสียสันวัดมาทำใจเสียสันวัดมาทำใจละแสดงไว้เอาไว้รักเกินรอแสดงเรียงไว้
สวัสดีค่ะ สามผู้รับชมเข้ามาแล้ว
ไม่นานเกินรอ
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ 5 ผู้รับชมเข้ามาแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอาละหันสาเรผู้ความเห็นจังใส่ผู้ละหอสัทธามันลันอะไรอะไรเป็นคอนแดนเป็นของเสียตาเป็นตามเรื่องอะไรเป็นขอบ้างบางวันเรื่องเป็นขอบ้างบางวันให้เป็นเมียสัตว์ได้มีหนอเป็นนอกบ้างเรื่องบวนดีมาก
สวัสดีค่ะ 8 ผู้รับชมขอบคุณนะคะ
ตั้งสละผู้หาทางโบผมเรื่องเมียผู้ดีบ่ดีแม่นบางนี่สิบาลาบางนี้ดีบ่ดีสัตตาของโลกของโลกของของของ ลักษณะ
ถนนโล่งดีบ่ติด
โอ้ยขอบคุณหลายๆหนาเวทีของเราเนี่ย
ถนนโล่งดีบ่ติดปานใด
ผู้สาววันไหนบ้างผู้งามแต่เนาะมีแตะเกียขาวๆนี่เนาะ
เลยบ่ทันเข้าในเมือง
โสดบ่เนาะโสดบ่เนาะ นะ บ่มาแล้วไปสว่างสัน
สวัสดีค่ะ อภิเดช สวัสดีคุณอภิเดชนะคะ
อ้าวเพี้ยนตีแขก
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ
ยาววันอาจารย์บินอยู่น้อยหีติ
ขอบคุณ 24 ผู้รับชมนะคะขอบคุณค่ะ
หนึ่งสาเรผู้พอเป็นจังสนะผู้ละพอสัทธามันลันมาอะไรอะไรเป็นก่อนแม่เป็นปัจจิตาเป็นตามเรื่องอะไรเป็นขอบ้านบานวันเรื่องเป็นขอบ้านบานวันในเป็นเมียสัตว์ได้มีหนอตีนอกบ้างเลี้ยวมันดีมากจังสลับผู้หาทางผมเด้อเมียผู้ดีบ่ดีแม่ก่อนเสียบานอารมณ์วันนี้ ดีบ่ดีสัทธาฟังไป ฟังเลยฟังเอาเด้อพอตันมักกะเป็นน้ำเป็นแม่อาทิสิริเดชซ้ำใด
โอ้รถคือติด
โตเพื่อนใดเป็นลักอะไรแบบตันใดสมน้ำมโนเด็ดเด็ดเด็ด
รถเริ่มติดแล้วเว้ยบัดนี้
ถึงนักถึงเทน ต้นเป็นผู้ใดหุ่นป่าหุ่นซื้อเส้นไปเด้อบ่ไว้หน้าแบบไปละผู้ใดไว้ต่ำสามหุ่นซื้อเด้อว่าเป็นสิไปเด้อว่าเป็นตายทางยา
ถนนเริ่มติดแล้วฝั่งตรงมา ฝั่งตรงข้ามติดแล้วค่ะ บ่รู้ว่าติด ญ้อนอิหยังเด้อ
บ่มี
แต่ติดแล้วติดคักแล้วทางนั้น
ขอเสียงคนโสดดังๆนะครับพี่น้องครับ ขอเสียงคนบ่มีผัวแน่ ขอเสียงคนสิป๋าผัวมือนี้เนี่ย ขอเสียงคนผัวตายแล้วเนี่ย โอ้ เป็นเจ้าเป็นมิตรเมียผีตัวนี้แม่ฟอนอยู่หน้าจ้า ครับ ครับขอบคุณหลายๆแม่ห้างน้อยมาสั่งและจัดให้ด้วยครับเด้อแม่ห้างน้อย เอาเด้อผู้นี้ลำบอเอาเด้อผู้นี้ลำแม่เฮ็ดมาพ่อเด้อเราในบัดนี้ฟังเสียงสารพังเสียงคืนคืนคืนโอ้
นี่นะเนี่ย
คืนคืนของเสียงโซมาได้แกนสูงแต่ตีแต่กันตาคนวัดปัญจมาโอมาเบิ่งคนมันมาเสียมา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 ต่อไปกันขอแค่เด้อผู้ยันแล้วจันจันแล้วจันละผู้จันแล้วจันเดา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 เจ้าเดาเดาเจ้าเดาหมอแค้นเจ้าเดาเดาเจ้าเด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 า
สวัสดีค่ะ สวัสดี 22 ผู้รับชมนะคะ โอ้รถติดรถติดละ อ๋อรถทางนั้นติดครับ
คุณครับคุณหลายๆเด้อครับผม ร้อยบาทให้ขึ้นร้อยล้านเด้อ
ฝั่งนั้นติดแล้วรถนะ ขยับบ่ได้เลย บ่รู้ว่าติดย้อนหยังเด้อจ้าเด้อ ขาเข้าเนี่ยบ่ติด
จันแล้วจันแค่ลำซับลำลำเด้อแม่ว่าตัวนอนหลับนอนหลับผู้หนึ่งแค่นจน
รถขาออกติดค่ะ
แค่นมาซับลำเล่งตีเล่งตีเด้อลุงดื้อเด้อลุงดื้อเด้อเด้อลุง ครับขอบคุณหลายๆนะ
โอ้รถติดค่ะ
ครับ พี่น้องบ้านไหนเนาะเนี่ยเนาะ
ขาเข้านี่โล่งดีอยู่ค่ะ
พี่น้องโอ้พี่น้องบ้านหนองหอไต่ขอบคุณครับ ป่าใหญ่ใจสปอร์ต ขอบคุณป่าใหญ่ผมดกปกไลใจใหญ่ใจบุญครับ
นี่ละ
สวัสดี 13 ผู้เข้ามารับชมนะคะ
เสียลี่แห่งน้องหอใจ เงินบ่อึดบ่อยาก
ตอนนี้เป็นเต่าแก้
ขอบคุณ 23 ผู้รับชมจ้า
มรวย
ขอเสียงคนนอนดึกหน่อยนะคะ
เสียลี่ดีครับ โอ้เดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นเถ่าเป็นแก่เกิด
เจ้าของสวนมัน172ไร่
โอ้172ไรของเล่าเบิดอ่ะ
แม่น แต่ว่าปีนี้มันบ่เป็นราคาพอนะ
เสียลี่จะได้ยืมข่อย200อ่ะ จะได้ขึ้นมาเปียง
เราบ่มีตังน้อย
<laughs>
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เพิ่นว่ามีตังค์น้อยติ <laughs>
จันลาจันลาแค่ละดังซับลำลำตื้อเมียว่าหนูนอนลำนอนลำผู้ใดแค่นางโจรลำแค่หนุ่มซับลำเล่นตีเล่นตี ลุงดื้อดื้อลุงดื้อเด้อเด้อลุงดื้อ
ไปนำกันจ้า 5 ผู้รับชมขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่บ่ทิ้งกัน
เดี๋ยวดิ ลำเด้อแม่ว่าเกี่ยวโดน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  โดนโดนบ่กันจันเสแคนสู่แสดงเด้อมันสักเวลาบางแดงปูดักไปห้ามเด้อมันแต่จีเด้อเก่าเล่ามาเป็นเมื่อเรานั้นในหมอมาละมันในบ่เขาตาไปหาพี่นางเด้อที่มานั่งนัดนั่งนัดป่าพุ่งดงอ้อยยังนาหน่อยจอยเลยละมาต้องยุดอยู่ย่างสาวอ่อนเป่าเฮียงแสงแรกก่อยตะวันเอาไว้ลงแรงพัดแค่หลอกเบิ่งมันกันทางนอกมาท่าเด้อเรานั้นมันเป็นแรงอันจะมาเลี้ยงเราในป่าส้มคงป่าเราแบบทำไมไอ้โอ้วังมันลงเดินโซนาเพชรบุรุษนวลนี่นะ ไอ้มาบุรุษนวลนี่นะโอ้ยเตยมวนมวนหัวแขนเลย ขอบคุณขอบคุณนะครับรางวัลนำใจจากพี่จากน้องสุขุมสุขคนเด้อ มอบไปครับหมอหลอกหมอลำ เพราะได้ใส่ได้สวยน้ำพี่น้ำน้องเข้านี่ล่ะ
บ่แม่นเอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียละตัว
ว่าบ่มีตัว บ่มี กอดไว้สร้อยเสมอไว้กลางกอกาบกับบ่ฮอนอหน่อยกับบ่ซ้อนสู้สิซ้อนแฟนข่อยกับบ่มีลูกกับบ่มีลูกเต้าเด้าได้กับบ่ท่านได้มีดอก หัวถ้า12 ปีหนึ่งเนาะ ขอให้คนฟังนี้เพื่อที่ลำทางสั่น ลำทางสั่นตันแข้งดังละหัวเจ้าบ่ดังลำพันแข้งยาหัวเจ้าทางลองลำกับบ่ดังละลำลองแรกลำเตยมันไม่ดังนั่นเหลียวเจ้าเห็นหน้า นั่นเหลียวเจ้าเห็นหน้าต่อมาแก้มปลอยต่อมานั่นแก้มโอ้ยผู้ใดตำบักฮุงทางไหนเนาะเนาะเครื่องนุ่งแล้วเนาะปลาเดียดเนี่ยเนาะ ต่อมานั่นแก้มปลอยต่อมานั่นแก้มปลอยบอกแต่มีหมอลำมีก่อนน้ำเจ้าว่าจังได ใครคือเก่าใครใครคือเก่าอยากเกี่ยวคือเขาละซ้อนละนอนละนอน มาหัวมันลำไปพร้อมปียังเฮียงสอ ยินบ่เป็นพี่หมอลำมีกาสิบ่มันนอนบ่หลับพี่หมอลำมีกาสิบ่สี่กำสี่กำสี่กำสี่กระสี่กำสี่กำกำบ่ไม่กาสี่กำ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 เป็นดอกในสุข ไปน้ำบ่อ ไปน้ำบ่อไปน้ำหมอลำบ่อไปบ่แม่ไปบ่ ไปน้ำหมอลำบ่มือไปลำยวมเพื่อหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นไปน้ำบ่ ไปน้ำบ่ ไปอยู่เถอะ ไปน้ำบ่อไปน้ำบ่อไปน้ำหมอลำบ่อค่ารถก็สิบ่ให้เสียค่าเลี้ยงสิบ่ให้จ้างพี่สิตายเป็นสร้างเอราวัณให้เจ้าขี่เป็นรถสาธารณะแท็กซี่แท็กซี่โอแท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่โอแท็กซี่แท็กซี่ สี่สี่กะสี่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 ให้เจ้าแม่นที่งานมันสอบตนานนหัวตาโอ้เป็นไปตะลุดนี่ที่บ้านเฮา นั่นนั่นโอ้นวันนานั่นโอ้นวันนาเราพอพวกเอ้ยผู้นาเราพอไว้ของ ยิบเอาหมายตามไปนะ อาชวนเด้ออย่าหมานเด้อบ่ดีเด้อ
รถทางนั้นก็ติดคักแน่ โอ้ติดคักติดแน่รถทาง ตัวรถติดนะ
สวดสวด
ขอบคุณ8ผู้รับชมที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ
เมื่อยไปเมื่อยหรอป้า
ฝั่งนั้นน่ะรถติดแต่ฝั่งนี้ถนนโล่งดีอยู่จ้า เข้าสระบุรีแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณ4ผู้รับชมที่ยังอยู่ด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์กดเลิฟให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวตามกลับให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ